ครับขอเสียงปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ลำดับต่อไปครับเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ค่ะ มีความหมายว่ามหาวิทยาลัยที่เจริญเป็นศรีสง่าแก่มหานครค่ะ วิโรธมาจากคำว่าวิโรธในภาษาสันสกฤตซึ่งแปลว่าความงอกงามหรือเจริญ เทียบได้กับคำว่าวิรุณในภาษาบาลีค่ะ
สำหรับความเจริญงอกงามนะครับด้วยอริยวัตรห้าประการดังต่อไปนี้คือ งอกงามด้วยศรัทธา งอกงามด้วยศีล งอกงามด้วยสุตะ งอกงามด้วยจาคะ และงอกงามด้วยปัญญา
ส่วนสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ได้มาจากกราฟที่เขียนแทนสมการทางคณิตศาสตร์ y เท่ากับ e กำลัง x หมายถึงการเพิ่มหรือการงอกงาม ซึ่งตรงกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่าการการศึกษาคือความเจริญงอกงามค่ะ
ครับสำหรับสีประจำมหาวิทยาลัยครับคือสีเทาแดง สีเทาเปรียบเสมือนสีของสมอง หมายถึงความคิดหรือสติปัญญา สีแดงหมายถึงสีของเลือด แสดงออกถึงความกล้าหาญครับ ขอเชิญมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
ชีเสียงไกล องค์พระเจ้าอยู่หัวพระทรงประทานสร้างนี้มา เป็นมิ่งขวัญให้ พวกเรารักเราชาเหมือนดาวชีวาดวงใจจะคุ้มครองปวงภัยด้วยใจมั่นคง ทุกคนเทิดเกียรติในและศักดิ์ศรีให้ดำรงและศึกษายืนยงเจริญสุขสันต์ ศรีนครินทร์วิโรจน์ของเราเราทุกคราสามัคคี ไม่ตรีทั่วกัน คนเหลียวทิวสนเหมือนสัญญาผูกพันให้รักกัน สัมพันธ์สายใจ ด้วยใจรักเราพันเป็นสถาบันเกรียงไกรชื่อเสียงงามอำไพสดใสนาม รวมกันเราอยู่เป็นศรีนครินทร์วิโรจน์เรืองรองคู่เมืองไทยแดนทองของเราเผ่าไทย คู่เมืองไทยแดนทองของเราเผ่าไทย
จบลงไปแล้วครับสำหรับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ลำดับต่อไปครับ เป็นการแสดงหลีดของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะสำหรับสีประจำมหาวิทยาลัยคือสีชมพูนะคะ เพราะพระปรมาภิไธยเดิมของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีพระบรมราชสมภพในวันอังคารและโปรดเกล้าให้ใช้สีชมพูเป็นสีประจำพระองค์ค่ะ
ครับสำหรับต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยคือต้นจามจุรี สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยคือพระเกี้ยว เป็นศิลาภรณ์ประดับพระเกศาคำว่าเกี้ยวแปลว่าเครื่องประดับศิลาขออภัยครับแปลว่าเครื่องประดับศีรษะหรือเครื่องสวมจุก ทั้งนี้นะครับมีความเกี่ยวพันกับพระประมาภิไธยในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งมีความหมายว่าพระจอมเกล้าน้อยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้ากำหนดให้พระเกี้ยวเป็นจิตเลขาหรือสัญลักษณ์ประจำพระองค์และพระองค์นะครับยังให้พระเกี้ยวนะครับ เป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนมหาดเล็กและได้วิวัฒนาการขึ้นเป็นโรงเรียนข้าราชพลเรือนและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปัจจุบันขอเชิญจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ